วันนี้เราอยู่กันที่ Micanopy นะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ historical area นะคะ สวยมาก เป็นอะไรที่homey มากๆนะคะเก่าๆเดี๋ยวมาดูกัน
Canopy. This is beautiful. She likes to come here and
อันนี้เป็น antique store นะคะ ทำด้วยสังกะสีแล้วก็ไม้ มีบ้านหลังเล็ก กันไว้ ก็แปลกๆนิดนึง อันนี้คือประวัตินะคะทุกคน แคปหน้าจอแล้วไปอ่านเอา รถคันนี้ชน store เหรอ ดูต้นไม้
See, it's just collapsing the whole roof structure.
อันนี้เป็น store
Once again, it's like someone doesn't know how to,
antique store
doesn't know construction.
เนี่ยเขาขายของพวก นี้เครื่องลายคราม
It's so old.
ตรงนี้ก็จะเป็น dog yard นะคะ คือเอาหมามาเดินแล้วก็ให้มันขี้ในนี้ได้ แล้วก็เก็บขี้มัน อันนี้ก็เป็นกล่องหนังสือให้คนมายืมหนังสือไปอ่าน หรือว่าเอามาบริจาคนะคะ
You can take a book and read it, put it back, or keep it, replace it
คนเอามาบริจาค
own.
แล้วก็ใครชอบก็หยิบได้เลยเนี่ยเขาเขียนไว้ หมู่บ้านนี้200 ปีค่ะทุกคน Since 1821. ประวัติ คนชอบ history อยู่เนี่ย ไม่ใช่เรา ยอมไปจ้ะ เรียกกลับไปจะอ่านให้จบ คุณนะ คนมาเป็น เราเคยมาที่หมู่บ้านนี้ครั้งหนึ่งแล้วนะ นี่คือครั้งที่สอง แล้วก็มาแล้วก็ยังคิดว่ายังสวยอยู่นะคะ เป็นเมืองเก่ามากๆ เป็น historical area แต่ว่ามีคนอยู่แล้วก็ไม่ร้าง ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยU of Florida นะคะ ดูกลางเมืองเขา แม้แต่สมอเรือก็มีประวัตินะคะ เรือนี้นะใช้บนเรือกลไฟชาลาล่า เป็นเรือสินค้าแล้วก็โดยสารบรรทุกคนมาเมื่อปี 1800 ทางตอนเหนือของเพลนแพรรี่ คนสร้างกับกัปตันเรือก็เป็นคนคนเดียวกันนะคะ ก็คือเจมส์บร็อกตัน นี่ก็คือประวัติสมอเรืออันนี้นะคะ เก่าแก่มาก เดินไปเดินมาก็มีคนมาขอถ่ายรูปแล้วก็เดินคุยกันมานะคะ บริเวณนี้ก็มีสีสันสวยงามน่าสนใจนะคะ เป็น antique antique เหมือนกัน ทั่วเมืองเลยส่วนใหญ่เนาะ ก็จะเป็นร้าน antique ซะเยอะขายของที่ระลึก พูดถึงสงครามอะไรประมาณนี้นะคะ บรรยากาศก็คือเก็บให้เก่าให้เหมือนเดิมให้ได้มากที่สุด ก็เหมาะกับการถ่ายรูปชิคๆนะ ใครอยากได้art art หน่อย ศิลปะโบราณมามุมนี้กันเลยนะคะ ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัย ไม่ไกลจาก U of Florida นั่นเอง เราก็เดินชมค่ะ วันนี้อากาศร้อน 90-92 องศาฟาเรนไฮต์ที่เมือง Micanopy ฮ้อนตับแตก ใส่เสื้อยืดอยู่ก็ได้หาเสื้อแขนยาวมาใส่จ้ะ จะได้บ่โดนแดดเผา ตรงนี้รูปร่างหน้าตาเหมือนบาร์นะคะ แต่ว่าเป็น Art Studio ค่ะ ข้างในก็มีรูปภาพเยอะแยะเลย แต่ว่าไม่ใช่สไตล์ที่เราชอบเนาะ เป็นแบบเหมือนเราทำเองได้อะเราก็เลยไม่เข้าไปดูนะคะ ก็เห็นตึกเห็นอะไรน่ารักน่ารักก็เดินชมไปจ้ะ เธอดูตึกนะ อายุ 200 ปีนะทุกคน ตึกรามบ้านช่องที่เป็นตัวเก่าเนี่ย สร้างตั้งแต่ปี 1820 เทคโนโลยีเขาก็เลิศอยู่นะพวกเธอมีอิฐแดงสร้างขึ้นมา แล้วก็เอา stucco มาใส่บางส่วนมันตกลงมา มันก็ดู antique ดูสวยดีนะคะ ซึ่งสมัยใหม่อ่ะคนอยากได้แบบเนี้ย แล้วก็ไปสร้างแล้วก็ทำแบบ fake เอานะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าขายแบบของเก่าสมัยสงครามนั่นแหละ ถ้าเดินเข้าไปซื้อเนาะแล้วก็เอาไปขายที่ไทยจะขายได้ไหม <laughs> ไม่รู้นะมันเป็นของสะสมคนที่ซื้อจะต้องชอบของเก่าพวกนี้จริงๆนะคะ อย่างของช่วงสงครามช่วงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขามีการรบกันด้วยประวัติการรบก็มี แต่ว่าต้องย้อนกลับไปอ่านที่เราโพสต์ไว้เนาะเราก็ไม่ได้เก็บไว้นะคะ นี่สิ่งนี้ภูมิใจเสนอมากเลย ก็คือต้นไม้ ที่ฉันเดินเดินเดินเนี่ยฉันก็มองหาเห็ดไปด้วยนะทุกคน เพราะว่าเห็นฝนตกนะคะช่วงนี้ แต่ว่ายังแห้งมากอยู่ก็เลยไม่มี ว่าสิพ้อจักดอกสองดอกเพิ่มเติมบ่พ้อซ้ำ แต่ว่าดูต้นไม้ค่ะ ใหญ่มากต้นโอ๊กอายุเป็นร้อยร้อยปีเธอ มันเป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ามันช่าง homey เหลือเกินนะคะ สร้างบ้านใต้ต้นไม้คิดถึงเทพนิยาย พวก fairy tale อะไรเงี้ย มันเป๊ะมาก เธอดูบ้านหลังนี้นะคะ ทะลุมาจากต้นไม้มา โอ้ วิวมันรัด แต่ว่าเขาเป็นบ้านสไตล์วิกตอเรียนกันเยอะนะคะ แล้วก็ ranch ซะเยอะนะคะ ซึ่งในเขต historical เนี่ย เขาก็จะไม่ให้เราเปลี่ยนแปลงทำใหม่ก็ได้ แต่ว่าให้มี part ของบ้านเดิม แล้วก็รักษารูปร่างรูปทรงบ้านให้เป็นแบบเดียวกันนะคะ จะได้แบบว่าเหมือนเป็น tourist attraction เล็กๆ เนาะ นี่อันนี้ก็บ้านใหม่นะคะ แต่ว่าเป็น Victorian style ก็สวยดีนะ บ้านช่องแถวนี้นะคะ สะอาดสะอ้านสวนเขาสวยงามตกแต่งตลอดดูแลอย่างดีเลยนะคะ นี่พี่หล่อเราถือกาแฟเดินตาม
ที่นี่ก็เป็นร้านกาแฟนะ เรามากินกาแฟเห็นรีวิวดี 4.7เลย
ก็มาถึงร้านกาแฟนะคะ ที่เราจะมาซื้อกาแฟกัน
มีอาหารให้กินด้วยมีที่นั่งนอกบ้านให้นั่งชิลๆ
เป็นร้านเก่าๆในเมืองนะคะ
มีสวน
บรรยากาศโบราณโบราณ ข้างๆกันก็จะเป็นร้าน antique นะคะไปดูค่ะว่าเขาขายอะไรกันบ้าง
มันเลิศจริงๆอ่ะ มันแบบ homey รู้สึกปลอดภัย
ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นต้นไม้ของประดับสวนอะไรเงี้ย ก็น่ารักดีนะคะ แต่ว่าไม่เหมาะกับเราเหมือนเดิม <laughs> มาเดินดูเล่นก็ชอบนะคะ สบายหูสบายตา น่าสนใจสวยงามดีเหมาะกับที่ที่มันอยู่อยู่แล้วนะคะ เข้ากับบรรยากาศรอบๆที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยแหละ กลับมาที่ร้านกาแฟของเราเหมือนเดิมนะทุกคนที่ร้านกาแฟเนี่ยเขามีห้องแบ่งให้เช่าด้วยนะคะ เดือนละ 850 สำหรับคนที่ชอบอะไรเก่าๆ แล้วก็ต้องการที่จะมีส่วนร่วมในการบำรุงรักษานะคะ นี่พี่หล่อยืนรออยู่ตรงนี้นี่เองรอเราอยู่นะคะ ด้านในร้านกาแฟก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ โบราณโบราณเหมือนในหนังโบราณก็ แต่ว่ามีเครื่องดื่มมีอาหารให้ครบเลย ด้านนอกก็ประมาณนี้นะคะ สวยงาม เอามาให้ดูหลาย ๆ มุมเลย คือเราชอบมากๆนะคะ เราชอบบรรยากาศความร่มรื่น แล้วก็ความเงียบความไม่มีรถไม่พลุกพล่านนะคะ ร้านกาแฟแห่งนี้เป็นร้านกาแฟร้านเดียว แล้วก็อร่อยที่สุดในย่านนี้เลยนะคะ ได้ 4.7 ดาวกันเลยทีเดียว หลายคนก็ขับรถมาจากเกียนวิวส์กันเลยนะคะ เพื่อที่จะมากินกาแฟที่นี่ แล้วก็ดื่มด่ำบรรยากาศโบราณโบราณนี้ หนึ่งในนั้นก็คือเราด้วยนะคะ มาจากเกนวิวเพื่อที่จะมากินกาแฟร้านนี้ ฉัน search หาใน Google เลยนะ Best Coffee เลย ที่นี่ก็คือ 4.7 ขับรถมาประมาณ 25 นาทีถึง 30 นาทีนั่นแหละ พี่หล่อได้อาหารแล้วนะคะ คือเรามีแซนด์วิชกับกาแฟนะคะวันนี้ นี่ก็คืออาหารของเราวันนี้จ้า ไปกินข้าวเช้ากันนะคะ